ถามใหม่กัน
จ้าประมาณเพิ่นมาอยู่ป.3 ค่ะอยู่ป.3
เฮ็ดตั้งแต่ตอนใดนี่
ป.3
ป.3 ครับ
ป.3
แม่นครับ
ถึกแม่ด่าปะ
ถึกอยู่ครับว่าเสียงดังครับ
บ่เหลีย เอออ้ายก็ถึกด่ากัน
อืม
เฮ็ดรถแห่สามล้อ
จ้า
ถีบจักรยาน
อะ
สามล้อถีบ
ถีบแหม
เอาลำโพงตั้งไว้ท้ายรถบ่
จักรยานถีบ
แม่น
แมน
แม่นครับ
แล้วใส่ปีนแหมอันรุ่นใส่ปีใส่มัน
โอ้ <laughs>
แล้วเพิ่นก็ดัดแปลงเองเนาะเพิ่น
แม่บ่รู้จักดอก
โอ้มักอีหลีตัวนี้
มักคักแต่ปานนั้นก็ได้จ้างแห่พระเวทไหม แห่พระเวทดังดีดีหน่อยๆก็ดังดี
ได้เงินเสย โอ้
ได้เงินสวยพู้นน่ะจนว่าได้เคียงใหญ่
ได้เงินเสย
นำงานงานสู่ขวัญสู่หยังเจ้าก็มาเอาไป
จะว่าได้เครื่องบักใหญ่
จากเคียง
เออ
ตู้น้อยจนได้เคียงใหญ่
ดีใจนำหลานเด้เพิ่นมีความหวังตั้งใจไหม
สุดยอด
ก็เห็นอ้ายนั่นล่ะเป็นไอดอลเบิ่งไปซั่นผู้ใดก็ได้
อืม แม่ว่าอยู่บัดนี้เฮาสิเห็น
ไปแล้วนี่ไปไสนี่
นะผมสิไปอิหยังก็ว่าหนองคายหรือหยังนี่ล่ะครับ
โอเล่หมู่แม่สิเห็นโอกาสได้เห็นอ้ายบ่เนาะวะ
<laughs> ว่าคือนี่ขี่ไปหาผมติล่ะครับใกล้ๆ
เอาตัว
โอ้ยเว้าปาน
นึง
เว้าบ่
อ้าว
ง่ายเนาะ
แม่นตัว ไปเรียนน้ำไอเด้อ
เมื่อไหร่จะมีโอกาสจะ
ครับ
เออ
ไปเพิ่นขับรถเป็นอยู่เด้อ
นี่ขี่กันนี่ไปเลยนะ
เขาจะไปเบิดทีมมานี่
เออไปเบิดเลย
<laughs> งาน
เดี๋ยวเลี้ยงต้มไก่ขึ้น
<laughs>
ไปเลยมื้อใดบ้าง นัดกัน
สารคาม
แต่ละข้ามครับ
บ้านหยัง
เขาปะ
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นนะ อ๋อมันบ่โชว์บ่นี่เด้มันขึ้นบลูทูธอยู่นี่
พวกเด็กมาอยู่บ่ระบือเลยนะโอ้ยอย่าเจอนะอยู่บ่ระบือ
นี่อยู่ หนองบัวลำพูครับ โอ้ตัวแรง เดี๋ยวเสียงยังวะเสียงตัวใดตัวนี้ป่ะ โอ้แรงดีป่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้ก่อนครับ อ๋อ นี่ครับติดตั้งคอร์ดใหม่เดี๋ยว จังใดเนี่ย เฮ็ดแนวใดเนี่ยเอาตู้มันคือบ่คือกันวะ ตู้แบบเดียวกันปะเนี่ย
ตัวเดียวกันครับแต่ว่า
ตู้เบสไหม
แม่น
เดี๋ยวฝาอยู่คนละหม่อง
อันซึ่งมีฝาบน
ซุ้มนี่ฝาบน
แม่นครับ
ซุ้มนี่ฝาหลัง
แม่นครับ
อ๋อสูตรยังเนี่ย
เทอร์โบครับ เทอร์โบ18 นิ้ว
เทอร์โบ18ตู้อัน ดอกยังครับอยู่ในนี่
ดอกID ครับ
ID
1,200
1,200ซื้อสำเร็จมาเลยป่ะ
แม่นครับพร้อมดอกนะครับ
อ๋อนี่นะครับติดตั้งคอร์ดใหม่ นะครับนี่คอร์ดเก่าเอาไปใส่หลายตัวแท้
แยกแยกอิสระครับ
แยกจั่งใดหมายถึงเขามีห้อนป่ะ
แม่นครับ
มีอันนี้
นี่ จะเป็นเบสครับตัวแรก
อันนี้เบสอย่างเดียวอันนี้เบสอย่างเดียว
แม่นครับ
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้ก็เบสอีกครับ
<laughs>
แล้วก็กลางครับ แล้วก็แหลม
เดี๋ยวตอนนี้ไม่ได้ใส่เนาะ
แม่นครับ
นี่ไม่ได้ใส่นี่ไม่ได้ใส่ อันนี้เบสเฮาเอามาเขานี่
แม่นครับ
แล้วก็ไปเขาแอม
แม่นครับ
เฮามาแต่งอีก
แม่นครับ
อ๋อ แล้วก็เฮาว่ายมาเขาตัวนี้เป็นกลางแหลม
แม่นครับ
อ๋อเราฮ้อนเอาใส่ครับ
ฮ้อนก็ใส่ตัวทึ่งครับ
อ๋อพี่ว่า3ตัว
แม่นครับ
เอา1 2 3 4เบิ่งกันจักบาทเลยนี่
บ่รู้ครับ
แล้วตัวละ 2,000เอา
สั่ง แม่นครับ
428อันนี้เท่าไรนี่4,500 ประมาณนี้โอ้หมื่นกว่าบาทโอ้ได้ข้อดิจิตอลเลยวะ
มาแล้ว แม่นครับ
<laughs> เป็นไงใส่นี่4-5ตัวเลยครับเนี่ยอันใดคือก็
อันตัวใส่คอร์ดโบสครับ
ใส่คอร์ดโบสคือกว่า
แม่น
เพราะว่ามันจัดการได้ดีกว่า
แม่นครับ
อ๋อหนึ่งละดีเลยเนาะอันนี้มันบ่มีให้ ตู้ลำโพงมันอยู่คนละหม่องเดี๋ยวแล้วนี่ล่ะ
อันนี้ฮอนครับมอนิเตอร์ครับ
อ๋อฮอนกับมอนิเตอร์ อันนี้กลางแหลมบ่
แม่นครับ
ในเบสตัวเดียวเลย
แม่นครับ
8ดอก
6ครับ
6ดอกแมน6ตู้นะ นี่ เดี๋ยวพาเบิ่งตู้นะ คือว่าอยู่ คนละหม่อง รถคันนี้ยกลงบ่เนี่ย
บัวครับ
บ่ลงเลย
แม่น
โอ้หลักถอดกระบะออกเด้อยังบ่สูงวางสิ อันนี้เห็นรถแห่โดยเฉพาะ
แม่นครับ
แน่นอนเลยว่ารถใหม่เลยว่ะ เบสเทอร์โบ6ตู้นะครับ เอาแล้วนี่ล่ะ
อันนี้ฮอนครับไปครับ งานขาวดำครับ
อ๋อเอาไว้เด้กันทั้งฟ้าป่ะ
รอบทิศทางครับ
รอบทิศทาง เอาเสาตั้งไว้ข้างรถมาใส่ส่งเร่งนี่ป่ะ
ข้างไว้ทั้งหลังตัวเบสเลยครับ
โอ้ข้างไว้เลย อ๋อ เอาไปงานกับรถคันนี้ไปจอดเลย
แม่นครับ
แน่นอนเลย นะครับ ลืมถามโอเล่ซาวอยู่ที่ไหนครับ
ที่ บ้านโนนสว่างครับตำบลโนนเมือง อำเภอโนนสว่างจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูนะครับ นี่ก็เอาตอนแรกเป็นเครื่องตั้งกันป่ะเนี่ย
แม่นครับ
เลยขี้ข้านคนละ
แม่นครับผมมีผู้จูง
<laughs> มันมีคนยก
แม่น
ยอดไฟว่ะไฟเขาคือบ่ติดต่ำๆนี่ จังว่าบังนะก็แล้วแต่นี่ก็เสียงดีแล้วเนี่ยมันสิเสียงดีเกินไป
ครับ
<laughs> นี่นะครับ ก็ ตู้ดอกนี่ยังครับอยู่ในหัน
ตู้ดอกPR โค้งรอ
PR อ๋อ
800 วัตต์ครับ
800 วัตต์
103
แหลมล่ะ
แหลมคอมซีซีครับ
คอม CC ดังดีเลย แต่ว่าต่อโหดโพด
แม่น
มันเลยกวดจังหน่อย เวลาเฮาเล่นในแห้งขางละ6นะ
ครับ
โอ้มันต่ำไปละ ขอทาไว้ นี่นะฮะหนองบัวลำภูนะครับ อย่างที่มีตู้เสริม นี่ ตู้เสริมใบเอกบาทครับ
บ่รู้ครับ
เอ้าจำว่าได้ปะ
แม่นครับโดนแล้วครับ
อ๋อโดนแล้ว อันนี้ตู้เสริมครับ เออ ก็ถ้าแต่งดีเลย เวลารับงานทั่วไปแห่ก็ได้
แม่นครับ
แห่ก็ได้นะ โอ้ครบละ เดี๋ยวก็ไม่มีหยังละถอดคอดไปขาย
เอาคอดเก่าไปขายแล้วครับ
เออถอดคอดไปขายนะครับ โอ้เบิดเงินหลายเจ็บไม่จำตัวนี้
แม่น
เออมีหนึ่งซื้อสองว่ามันสิดีปะ
แม่นครับ
อ๋อนี่เลย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เสร็จแล้วหนีจากเด้
ครับ
<laughs> ไปแล้วครับ